ปัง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  เย่เย่ขอต้อนรับสู่ช่องแห่งความสนุก เย่เที่ยวเล่นกินรีวิวมีครบ N Fun Today สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ In Fun Today นะครับผมวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับ อาร์ วี อีกแล้วครับผมแต่ อาร์ วี ของเราแบบนี้มันไม่ธรรมดาครับเราจะมาท้าหนึ่งหนึ่งกันนะครับผมในตาเดียวนะครับว่าถ้าแพ้นะครับถ้าผมแพ้นะครับผมก็จะลบช่องทันทีเลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าผมชนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าผมแพ้ขึ้นมาผมก็จะลบช่องของตัวเองขึ้นมาแล้วคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปลงสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปท้าหนึ่งหนึ่ง อาร์ วี กันเลยครับผมโอเคเราจะทำการเข้าเกมกันเลยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนี่ตอนนี้อยู่ในสนามประลองหนึ่งหนึ่งแล้วครับผมนี่ครับตอนนี้เราเล่นมูหลานนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเล่นเป็นเอลสุนะครับผมก็ผมก็น่าจะได้เปรียบนะครับผมตอนนี้โอเคจากขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการเคลียร์กันก่อนนะครับนี่โอ้ยโอ้ยระวังก็รู้สึกครับนี่นี่ครับผมโอ้ยโอ้ยเอลสุนี่เป็นไงนี่โอ้ยมันจะเล็งผมครับมันจะเล็งผมโอ้ยหลบได้ครับอ่าฮ่าเอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องไม่ให้หรอกฮ่าฮ่านี่ครับเราก็จะเคลียร์คลิปอ้ามีการย่อยุครับว่าขอบคุณย่อยุหน่อยครับผมนี่ครับของที่ผมจะออกในครั้งนี้นะครับจะเป็นของแบบสายแท้งเลยนะครับผมแบบแบบยิงเอลสูยิงไม่เข้าเลยนะครับผมนี่ออกจะออกเป็นของซับด้วยนะครับนี่
Not another mirage.
นี่ครับเอาเลือดก่อนครับผมโอเคเอลสูตอนนี้อยู่ในไหนบ้างครับโอ้มาแล้วมาแล้วโอเคตอนนี้เราพร้อมแล้วยิงเลยตุ๊ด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 เป็นไงเลือดหายไปครึ่งหลอดครับผมนี่ครับโอ้ตอนนี้เอลสูอยู่ในไหนบ้างครับผมโอเคเราจะทำการนี่นี่เอาเอาตอนนี้ผมน่าจะเอาได้เอ้ยอีกนิดเดียวครับผมนิดเดียวเมื่อกี้แค่นิดเดียวเองครับผมอืมเคลียร์คลิปเหมือนเดิมครับผมเคลียร์คลิป
Leave no quarter.
เคลียร์คลิปของเราตอนนี้พร้อมแล้วอันตีพร้อมแล้วยิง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 นี่โอ้ยปั๊มปั๊มปั๊มตีครับผมโอ้ยตายตายโอเคครับผม โอ้ เอลสูยิงผมโดนแล้วครับผมตอนนี้เอลสูยิงผมโดนแล้ว เราจะทำการตอบโต้กลับแล้วครับผมนี่เอาเลือดก่อนได้ โอเคพร้อมตอบโต้กลับแล้วครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเอลสูอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้พร้อมแล้ววู้ยิงไปเลย อ่า skill สอง skill ultimate ก็รัวๆแล้วครับผมเมื่อกี้เอ้ยมันรู้ครับผมว่าผมอยู่ในนี้อ่า มาประชิดกันเลยครับผมอ่าประชิดเลย อ่าไม่รอดครับตานี้ เป็นไงล่ะเอลซู
I'm only getting started.
มูมูครับตานี้ครับผมแบบนี้ผมไม่โดนลบช่องแน่ครับผม อ่า แต่ถ้าผมเกิดโดนลบขึ้นมาครับก็ ยังไงก็ไม่โดนลบอะครับผม เพราะดูแล้วตานี้ผมก็ต้องชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม นี่ โอ้โอ้ต่อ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 อืม อย่าประมาทครับผมถ้าประมาทช่องหายเลยนะครับผมโอเค เราไม่ควรประมาทนะครับโอเค
So thirsty.
ถ้าผมจบได้นะครับผมก็จะจบเลยนะครับเพื่อทำการ ชัวร์ว่าผมไม่โดนลบช่องเพราะว่าถ้าปล่อยไปนานๆเดี๋ยวโอกาสที่ผมจะแพ้ก็จะเริ่มเข้ามาครับนี่ครับเคลียร์ไปเหมือนเดิมตอนนี้รอ ulti cooldown แป๊บนึงแต่ ตื้อๆโอเคจะขึ้นแล้วก็โดนล็อกซึก โอ้ มีการ slow ได้ด้วยครับผม โอเค
Not another mirage.
เอลสูไม่ออกมาแล้วครับผมอยู่แต่ในป้อมครับผม แต่ก็ยิงผมก็โดนมากครับผมแต่ผมไม่เจ็บหรอกครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมออกสายแทงครับเอลสูยิงมายังไงผมก็ไม่เข้านะครับผม เพราะผมออกสายแทงล้วนๆเลยครับนี่ครับเลือดหนาทึบเลย เราไม่เน้น damage ครับผม แต่ถ้าพูดนะครับก็มันก็มี damage อยู่นะครับแต่มันน้อยกว่าปกติแค่นั้นเองแลกกับความอึดขึ้นมานะครับนี่เราก็ไม่สนใจเอลสูเลยเราก็ตีป้อมแตกไปหนึ่งแล้วครับผม นี่เอานี้ออกไปครับเพราะมันจะรู้แล้วครับว่าเราแอบอยู่ตรงนี้นะครับผม
Never forget, never forgive.
อ่าหลบได้ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วจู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 โอ้ยอีกนิดเดียวเอาได้แน่ครับเอาได้เอาได้เอาได้เออ โอเคมาว่า จะจบได้ยังเนาะ หรือว่าจะให้โอกาสก่อนดีเนาะ ให้โอกาสก่อนก็แล้วกันครับผมโอเคเราจะให้โอกาสกันก่อนนะครับ ให้โอกาสเอลซูหน่อยนะครับอ้าวคอยตาแต่เรา แต่ที่ เราเป้าหมายของเราก็คือตานี้พอนะครับจากนั้นถ้าผมชนะขึ้นมานะครับก็จะจบที่ผมตั้งเป้าหมายไว้เลยนะก็คือถ้าผมแพ้ก็จะ
Leave no quarter.
ลบช่องโอเค
So thirsty.
นี่ครับเคลียร์คลิปเหมือนเดิมโจ้โอ้ยโดนยิงแล้วนี่ครับไม่สะทกสะท้านเลยครับคือครับแค่นิดเดียวเองนะครับผม แค่นิดเดียวเหมือนโดนมดกัดเลยครับผม นี่ครับ โอเคมาแล้วมาแล้วเอซูเอซูเอซูอ่าไม่สนใจป้อมครับป้อมยิงก็ไม่สนใจครับอ่าอันนี้ โอเคครับผมผมขอจบเลยนะครับผม จบแล้วนะครับจบแล้วจบแล้ว ขอจบเกมนี่ครับล้อหน่อยครับล้อเลียนนะครับผมนี่นี่นี่อ่าเยอะยุหน่อยครับเยี่ยมเลย <laughs> นี่ซิงโชว์ตาให้ดูหน่อยแล้วก็เดี๋ยวให้มันเกิดมาก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยตีป้อมนะแบบให้มันได้เห็นต่อตาว่า
Not another mirage.
นี่ครับ นี่ นี่ให้มันดูเวียนรอบป้อมหน่อยครับเวียนรอบป้อมเออจบแล้วนะจบแล้วจบเลยจบเลยจริง จบเกมแล้วครับผม Victory ฮ่าฮ่า โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วค่อยเจอในคลิปหน้านะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่จบไปเมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็บอกจบคลิปไปแล้วใช่ไหมครับแต่ผมไปดูคลิปนะครับประมาณหกนาทีนะครับผมว่ามันน้อยไปครับผมผมเมื่อกี้ก็จะมีคนบอกว่าขออีกตาหนึ่งใช่ไหมครับผมจากนั้นผมก็จะให้อีกตาหนึ่งครับ เป็นการนะครับเป็นคนที่ขอร้องมานะครับให้ว่าขออีกตาหนึ่งแล้วผมก็จะให้ครับแต่ถ้าตานี้ผมแพ้นะครับผมก็จะลบช่องเหมือนกันครับผมฉะนั้นแล้วก็จะมีสองอันเลยครับที่ผมจะโดนลบช่องโอเคครับมาดูอีกตาหนึ่งครับว่าผมจะโดนลบช่องหรือไม่โดนลบช่องกันนะครับโอเคตาต่อไปนะครับผมจะโอนให้ด้วยนะครับผมผมจะเล่นตัวที่ไม่มีคนเล่นในเกม อาร์ วี นะครับที่ชื่อว่าวีโลนะครับที่ผมเคยลงในคลิป N Fun Today นะครับที่ผมเล่นวีโลในโหมดไต่แรงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับโอเคนี่ครับเขาก็เชิญมาอีกแล้วครับแป๊บนึงครับตอนนี้รอให้เขาเชิญมาก่อนนะครับแป๊บนึงตอนนี้เราอยู่ในหน้าหลักของเกมอ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูตัวละครกันก่อนนะครับดูเพลิดเพลินนะครับนี่เชิญมาแล้วครับผมโอเค พร้อมแล้ว อ่ะ นี่ครับผมก็จะเล่นวีโร่ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับผมอ่ะหาวีโร่ก่อนนี่ นี่ถือว่าผมอ่อนให้มากๆเลยนะครับผมเพราะดูจากการเล่นเมื่อกี้แล้วถือว่า อืม ทุกคนก็คงรู้ใช่ไหมครับผมว่าผมจะพูดอะไรนะครับโอเคเราจะมาเล่นวีโร่กันเลยนี่อ่ะ นี่ไม่ใช่วีโร่นี่ทิมมี่นะครับ ว่านี่ไม่ใช่ โอ้ตัวไหนนะวีโร่อ่านี่ไงครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะไปลุยกันเลยโอเคกดยืนยันเรียบร้อย โอเคเลือก set item เรียบร้อยครับผม โอเคเราจะมาเริ่มกันเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกมเรา อ่าเช็คของเล็กน้อยตืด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 ถูกต้องโอเคผ่าน เอ็นโอเคโอเคโอเคเปลี่ยนเป็นต้านทาน slow นะครับจากการสร้างความเสียหายเวทนะครับ ในเอ่ยตาที่เขาเล่น ฝั่งนั้นเดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับอ่าฝั่งนั้นเป็นลิปเตอร์ครับผม โอเคเราเปลี่ยนเป็น slow นะครับถ้ามีคนโจมตีเรานะครับ ก็จะคนนั้น ศัตรูก็จะติด slow นะครับที่ผมออกไปเมื่อกี้นะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหแรงมากครับผมอือหือวีโร่แรงกว่าที่คิดนะครับผมในโหมดหนึ่งวีหนึ่งนะครับ โอ้ยเน็ตเน็ตแหละครับเมื่อกี้เมื่อกี้เน็ตมันค้างเลยนะ อ่ะมีคนแอบเอาเลือดจ้าไม่ให้เอ้ยได้เหรอได้เหรอเฮ้ยนะครับลิกเตอร์มันพิ้วมากครับผม แต่ยังไงผมก็ไม่ยอมเออเป็นไงลากกลับไปเลยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อืมอุ้ยได้แน่ๆผมไม่กลัวหรอกครับผมไม่กลัวตายเพราะผมมีฟื้นคืนชีพ passive ของผมครับอ้าวได้มาหนึ่งตัวฮ่าฮ่าฮ่าได้มาแบบงงๆเข้ามาเองนะ นี่ครับศัตรูเข้ามาเองเลยครับผมไม่ต้องให้เข้าไปในป้อมเข้าไม้ผมตายเลยเข้ามาให้ผมฆ่าเลยครับผมนี่อ่าอ่าตีป้อม วันนี้ผมก็จะรีบจบนะครับเพื่อทำการ ทำการนะครับทำการให้แน่ใจว่าผมชนะนะครับเพราะว่าผมกลัวลบช่องมากครับผมใน ในคลิปนี้นะครับผมไม่น่าตั้งคอนเทนต์แบบนี้เลยนะครับโอเค นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์ จะไม่มีคอนเทนต์ลบช่องอีกต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนขอมานะครับ โอเคแต่เราจะไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่าเสียวมากครับ แต่ละตาโอ้เจ็บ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  เจ็บเจ็บอุ้ยไม่เป็นไรผมไม่กลัวผมมีมือกระเจ็บอ้าฮ่า นี่ครับ ultimate พร้อมมันรู้ทางครับผมมันรู้ทางเอ้ยมาแล้วอืมเป็นไงเป็นไงอืม สองคิวแล้วครับผมโอเคจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบ ขอป้อมนะครับผมโอ้ยแล้วคลิปคลิปไม่พอครับผมคลิปไม่พออ้าวขอบคุณด้วยขอบคุณที่ให้คิวครับผม <laughs> ยั่วยุเหมือนเดิมครับผมฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะกลับครับผม
You are indeed crazy.
เยอะ เยอะเยอะอืม ลากมันถอยหลังไปไม่ยอมให้มันหนีหรอกโอ้ย เราไม่กลัวครับผมเรามีฟื้นคืนชีพตายก็ไม่เป็นไรฟื้นคืนชีพได้อุ้ย นิดเดียวแต่ถ้าเกิด passive ทำงานนะครับพอฟื้นคืนชีพแล้วมันทำงานนะครับผมมันก็ จะนะครับ มันก็ตอนเวลา cooldown ของ passive นะครับผมมันจะทำให้ตัววีโร่นะครับ ของเป็นเกาะเวท ของเกาะเวทของวีโร่มันลดลงนะครับก็เลยพยายามอย่าให้ passive ทำงานเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกาะเวทของเราลดลงไปประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่ได้ครับก็ประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับ อืมโอ้โอ้ไม่หนีหรอกครับไม่หนีหรอกครับไม่นะตายนะครับอุ้ยอุ้ย ไม่หนีโอ้ย มันหนีเร็วมากครับผม วิกเตอร์พิ้วมากครับผม มันมี skin เคลื่อนไหวหลายแบบ อ่าได้ปอมอันแรกมาแล้ว นี่นี่นี่ป้องกันหนูนี่นี่ลากถอยหลังไปไม่ให้หนีเอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรเราเป็นสายแทงเฮ้ยกระเด็นเลยเป็นไงล่ะ ลากมันไปยานนี้ ยานนี้นะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า รอบนี้จะเอาได้ไหมครับผมไม่ได้ น่าจริงผมน่าจะเอาอันนั้นมาเป็น อันนั้นเป็นปัดสร้างความเสียหายจริงมานะ อ่าได้มาแล้วฮ่าฮ่าเข้ามาให้ผมฆ่าอีกแล้ว โอเค แล้วก็ตีป้อมนะครับโอเค ตีป้อมตีป้อม ตีตีตีโอ้ย ตัววีโร่นะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามันเล่นสนุกเหมือนกันนะครับผม นี่โอ้โห ยังกล้ามาอีกเนาะครับผมโอเคยังกล้ามาอีกเราก็จัดให้ครับผม ผมเป็นสายแท้งผมไม่เจ็บหรอกเฮ้อเฮ้อ นี่ดันไปเออ ultimate หน่อย ultimate ultimate อุ้ยชาร์จ ultimate ปึ้ง เป็นไงเอ้ยเอ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ออุ้ย อุ้ยอุ้ย เมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมพลาดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นะครับผมกด flicker เสีย flicker ไปฟรีๆแล้วครับผม แล้วจากผมดันกลับคิดว่ามันจะเป็นตรงนั้นนะครับจากนั้นมันไปอีกทางนะครับมันรู้แผนผมนะครับแต่เราจะจบเลย นี่ครับไม่สนใจวิกเตอร์ครับขอบคุณด้วย <laughs> อ่าโยยุ ขอจบแล้วนะครับผมเออไม่สนใจครับผมจบแบบง่ายๆโอเคครับ รอบนี้ครับขอจบคลิปแบบจริงจังเลยนะครับผมโอเคครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมนะครับแล้วค่อยเจอในคลิปหน้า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 นะครับผม
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ก่อนใคร